ในปีงบประมาณ 2564 กรมที่ดินได้จัดทำโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทย
จังหวัดน่านที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส มา มอบโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชน ตามโครงการ มอบโฉนดที่ดินทั่วไทยผมไปวันก่อนพี่น้องก็เดือดร้อนมาก ตอนนี้ผมเร่งรัดให้เขาทำแผนระวาง ในการเดินออกโฉนดให้พี่น้องในปีถัดไปให้ได้ นะครับเพราะการเดินสำรวจออกโฉนดเนี่ยต้องทำแผ่นระวางซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เร่งรัดเรื่องการเดินออกสำรวจโฉนด ออกโฉนดที่ดิน
168 โฉนดที่จะมอบในวันนี้
อีกครั้งหนึ่งผมมาหลายรอบความที่
ท่านเจ้าของที่นะคะ
แล้วนะ
ปีครับที่ผมมีโฉนดครับที่ดิน ดีใจครับวันนี้ครับที่ได้โฉนดวันนี้ครับ
ให้แม่ใหญ่เลย
ดีใจก็ดีใจก็
มา ไปมา40-50 ปีแล้ววันนี้ความฝันเป็นจริง ฝันอยากได้โฉนด แล้วรอมากี่ปีแล้วเนี่ย20 กว่าปี ยินดีด้วยเอาโฉนดมาให้ถึงบ้านเลย กี่ปีกว่าจะได้เป็นโฉนด
หลายปีอยู่ครับ
หลายปี20 30
ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนั้นคนเอาโฉนดมาให้ถึงบ้าน ไม่มีนะ รักษาไว้ให้ดีนะ ลูกรุ่นหลานรู้ว่ามามอบโฉนดให้แล้วใครมายืมอะไรบอกว่าไม่รู้ไว้ไหนแล้วนะ
30 ปีแล้ว
30 ปีแล้วดีใจไหม
ครับดีใจมาก
ดีใจมาก เอาละอ้าวเอาเลยเอาเลยอ้าว นะครับที่ได้มอบให้กรมที่ดิน ออกเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้พี่น้องประชาชน ทั้งในพื้นที่ปี